สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาชมข่าวส่วนภูมิภาคกับสำนักข่าวพัฒนาจังหวัดอำนาจเจริญครับ รายงานข่าวโดยคุณประวัติ นิธิเตชะยศกุล ผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดอำนาจเจริญ จะพาท่านผู้ชมมาที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ ได้มีนายพิทยา นามบุตรลือ ครับ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ พร้อมด้วยนายสมศักดิ์ พูนเชื้อ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ และนายไกรยูน เกตสุพรรณ นายธวัชชัย ทิศรัศมี รองผู้อำนวยการสำนักงานเขต กะได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวว่า ครับ ขอบพระคุณครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พลตำรวจเอกครับ เพิ่มพูน ชิดชอบ ซึ่งได้มอบถ้วยรางวัล รางวัลกีฬานักเรียน สพฐ. ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ ในปี 2567 และขอบพระคุณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอำนาจเจริญ ทั้งสองท่าน มีนางสุขสมรวย วันทนียกุล และนางยานีนาถ เข็มนาค ซึ่งได้มอบถ้วยรางวัลมาให้พร้อม ตลอดทั้งท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ซึ่งได้มอบถ้วยรางวัลมาเป็นจำนวนมากมาย ในกีฬานักเรียน สพฐ. ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ ซึ่งกะมีถ้วยรางวัลวอลเลย์บอลและฟุตบอล อายุบ่เกิน 9 ปี 12 ปี และ 15 ปี ซึ่งจะทำการแข่งขันในวันที่ 26 ธันวาคม 2567 กะเชิญชวนท่านผู้ปกครองและผู้สนใจนักกีฬามาชมมาเชียร์ลูกหลาน